อยู่ไสล่ะได้แต่ยินแต่เสียงคนน่ะนะ แต่ว่าเอิ้นนี่หยังกะดอกกะเดี้ย
อะไรแม่
ฮะ เอิ้นแต่เช้าแต่เช้าให้แท้มันอีหยัง อุ้ยปลานิลปลานิล
โอ้
เอามาแต่ไสนั่นน่ะ
เขาอีหลงอีหลง
ปลาตัวบักใหญ่เลยปลานิวปลานิวว่ามันเป็นร้อยของเขามาบ่
โอ้ยเนาะ
ฮะ
เอา
<laughs> มาแต่เดือกแต่เดือนแถไปร้อยมาแต่ไส
อันนี้ก็
อีหยังอ่ะ
เบี้ยมะนาว
เอามาแต่ไสอีก
เฮ็ดเองไหมตอนเองไหม
ตอนเอง
อันนี้ปลาแปะนินแปะนิน
เออปลานิลปลาตัวบักใหญ่เลย
เบิ่งถุงดูอันถุงช้ำดูบ่
<laughs> ปาด
ใส่ขามหน้าดี
ตี
แม่น
เอาปิ้งไหนก็บักลำไยพ่อค้าบักลำไยเป็นไหน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้สิเมื่อแล้วบ่
แม่น
เอานักจักมือเหรอหือสองมือ
นี่
ปาดบ่ธรรมดาตัวนี้แม่พ่อค้าบักลำไย
อันนี้
อันนี้
ยกขึ้นมาอัน
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาไปใส่ไปพุ่นเนาะ
พ่อใหญ่กาดพ่อใหญ่กาดจัดการ
ไปอีกแล้ว
ไปไสอีกอ่ะ
ตาเอง
ฮะ
ตาเอง
เองใด
เอาคุมกลางคือเขาเลาะใกล้ๆตาเฮียนตาสมบัติใกล้ๆกัน
มื้อก่อนนั่นขี่รถไปก็เห็นเราอยู่
โอ้ยว่าเราวิ่นลมลงลมลงคันเอากัน ไปโรงพยาบาล
เห็นเราย่างไวๆอยู่หน้าบ้านนั่นแหม่
ไปโรงพยาบาลแหงมา
เอา
เล่านั่นตัว
ฮะ
ละ80กว่าปีแล้วสูงวัยแล้วเนาะ
แม่ใหญ่หยังก่อฮึ
จำชื่อบ่ได้
อัน
เมียเรา
เอื้อยแม่ใหญ่ขานนั่นน่ะโอ้บ่ธรรมดาตัวนี่แม่แขกหลอดแม่ตื่นขึ้นมายามเช้า
เนี่ยอันนี้เฮ็ดเองนี่
บ่
ตอนเองนี่
มันเป็นหน่วยบ่นี่
เอากระหน่วยที่อัน <coughs> ต้นที่เอาหน่วยมาอันให้แม่ใส่อันบักนาวอันไว้ในตู้ไหมหน่วยมันไหม
เต้มันติดไปนี่
อันนี้คือว่า
ของเจ้าของเอาไปซับไว้ใส่แน่บัดนี้
ก็นั่นดิอยู่ทอนดิ
มันเป็นนอไปเป็นหน่วยไป
ไป
มันติดไปมันติดไป
สั่งนั่นไปเบิ่งไปแย่งเบิ่งไปเสีย
โอ้ยเนาะกระสูดเกษตรเกษตรกระสูดพะนะพี่น้องจักเพิ่นไปได้หยังดอกมาแต่เช้าแต่เสี้ยวให้มาเอื้อนแม่แต่เด็กๆพุ่นจักแม่นหยังแขกรอดขอดแรดอันนี้ต้นบักนาวโอ้ต้นอันต้นยานาง นี่บ่ นี่อยู่ท่อนี่บ่ เอามันเป็นต้นบักนาวอยู่ตินี่บ่แม่นนั่นซุมมันต้นอยู่หั่นติ
ก็ต้นเดียวกันกันยังวะ
บ่แม่นอยู่บ่แม่นต้น
บ่ไอ้บ่
ติ
กันนี่แม่กันอันเดียวกันนี่แม่
บัก เขาเอิ้นบักนาวหยังนี่
ฮะ
เขาเอิ้นบักนาวหยัง
หน้าเสา
บักนาวแป้น
เสา
เอา บักนาวเสาก็มีอยู่ติ
อ๋อนี่แหละเสานี่แหละ
เออบัดนี้สิเอาไปซ้ำไสบัดนี้
ว่า อันนี้ยังว่าสิเอาให้อำนาจ ไปเตรียมหมองโล่งไว้
อ๋อ
เพราะว่าหมู่ตัดไว้อยู่ประมาณเป็น10ผู้เด้ ก็ปลูกหมดเลยรอนี่
ห่วย มันสิบ่ได้เป็นพ่อค้าบักนาวซะติซั่น
ไว้ ขันอยู่ดีมีแห้งขันบ่น้ำบ่ท่วมขันบ่ตาย
เออแต่แบบทางนี้มันอยากน้ำมาเด้
บ่อันนี้มันอยู่สูงมันบ่เป็นหยังหรอกเห็นบ่นี่ เขากำลัง
เออ
ทำยอดตัวเองขึ้นมา
ไม่ต้นหนึ่งอยู่ตรงนั้นต้นหนึ่งให้อยู่ตรง
นั่นดิ
ต้นหนึ่งให้อยู่ถังน่ะนะ
นั่นดิ นั่นดิ
เออโอเคโอเคโอเค
สามตัวลงบ่อกันเลยดิล่ะ
อ๋อ
อันนึงว่าสิไปใส่ไปหั่นมองหั่นมันจังสูง
เขาเอิ้นว่าเกษตรบูดบ่
ฮะ
<laughs> เกษตรบูดบ่
ปลาเข็งก็มีดิ
ฮะ
ปลาเข็งก็มี
ปลาเค็งอยู่ไส โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย เอาว่าเถอะ
นี่จะว่าขอเอาเลย มันที่
ใส่ อันนี้ต้นเขาไม่ใช่สารตินี่
น้ำ
ต้นเขาไม่ใช่สาร
มีบุตรเนี่ย
นี่ โอ้มันกระโปงยอดแล้วตัวสั่น โป่งยอดแล้วพี่น้อง เป็นแต่ได้กินบ่เนาะเนาะ หืม ใส่ปลาเอง เอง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 นี่ติ บัดนี้ได้เรียนรู้ว่านี่ว่าประมาณใดยังไง ฮะ ต้นบักนาวเจ้านี่ เจ้าเป็นเกษตรเจ้าได้เรียนรู้บ่ว่า ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนโอ้ยมันไต่ออกเมื่อแล้วพุ่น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  ปลาเองปลาเองโอ้มันไต่ออกมาแล้วโอ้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 สามตัวสี่ตัว ปลาเองปลาเองปลาเอง พุ่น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 พี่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 มาตัวหนึงแล้วพี่ อันนี้คือเลี้ยงตินี่ เลี้ยงบ่
แต่จะมากขังไว้เรื่องล่ะ
อ๋อ มีสารสิบ่มาจับไปอีกติ <laughs> ฮะ โอ้ อันนั้นมันใกล้ใต้ต้นไม้มันสิหงำกันตัว เราต้องเอา ถัง หยับมาวางเดินๆเถอะ ให้มันถึก
หวยสิงำ
เออนั่นมันสิหงำต้นไม้
เห็นไหม บ่แม่นพวกนั้นมันก็ฮ้อนออกอยู่เนาะ
กับที่ว่าหนึ่งอีกมันใกล้ต้นอันนี้ไหมนี่ มันใต้ต้นนั่นมะขามส้มเราต้อง
บ่เป็นหยังมันอยู่สมมันสมคือกัน
ให้มันอยู่เดินๆไหม พี่น้อง เกษตรบูดพะนะ เกษตรบูดเกษตร
เนี่ย
แขกหลอด
มีเศษอันนั้นเศษนี่ผมเอามาเฮ็ดเป็น น้ำหมักของอ่ะ ไว้ในหดนี่แล้ว
เขาเจ้าว่า อันนั้นอันนี้ น้ำเขามาก็ดีเด้ น้ำแช่เขานี่เขาเจ้าว่า เอามา
น้ำซาวข้าวเขาเอิ้น
น้ำเช้าเขาเขาเจ้าว่ามันเอามาหดต้นน้ำผักน้ำหญ้านี่ล่ะ อันนี้ มัน กะว่าชำไว้จักประมาณโดนปานใดนี่จักมื้อนี่
ตั้งแต่เฮาจอดที่แรกแม่นบ่
จักมื้อมันสิได้หมากได้ผล
โดนเติบอยู่ว่าบ่เรื่องได้มากได้ผลนี่แต่ว่าก็คือ
คือบ่เอาที่ว่าให้มันได้กินหน่วยโลด
เอ้า
พอมันติดแล้วให้มันได้กินหน่วยเลยจังซี้ <chuckles>
โอ้ย ผมก็เอาหน่วยมันออกอยู่ดิตอนนี้แต่ว่ามัน เขาเว้าเรื่องเขาช้ำเขาบ่ช้ำงานไงเขาก็ช้ำกิ่งก้านสาขาไว้เพื่อรายงานเนาะ
เออ
อันนี้
อันนี้นี่เอาเสียกมามัดจุ่มกันให้มันเป็น
เวลาจัง
จุ่มเข้าให้มันเป็นอันเดียวกัน ผักอีตู่เหลือต้นหนึ่งอยู่ มาหาเจ็บก็บ่มี
นี่ดีผมใส่ถังเอาใส่ นี่ไว้มันก็อยู่นี่
บ่เห็นแม่หมู่บ้านมาหาเจ็บว่าสิเอาไปใส่แกงเห็ดละโงก ว่าสิเอาไปใส่แกงเห็ดละโงกมื้อวาน
โอ้ยเห็นละงวกมันใส่อีกเห็นละงวก
โอ้ยเห็ดละโงกก็
ว่ามันเกิดทางคุณบักหลายตัว โอ้บักเห็นว่าบักบวบอ่ะเห็นไหม เห็นข้างให้ขึ้นเป็นหมากแล้วเนี่ยนะ
เออ เอาปลูกไว้ให้ยาอึดกิน ให้มันได้อยู่ได้กินผักอีตู่ก็ เอามาปลูกไว้ซ้ำน้ำบ่ทันได้ท่วม
โอ้ยบางหันมัน
บ่แม่น
เห็นไหม
อย่าปลูกใส่จั่งซี้
มันเกิดบ่มันเกิดเองไม่ได้ปลูกเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่บักหลายเนาะบัดนี้
มึงว่ามื้อนั้นเห็นงามๆไหม
เว้ยน้ำท่วม น้ำเที่ยงคืนแข่งบ่ได้อยู่นี่มั้งหั่น
อันนี้ก็บ่มีประโยชน์ดอกตัดทิ้งโลด อันหมู่นี้ก็ตัดออกให้มันเป็นแปลนนี่หมู่นั้นแม่นหมดเลยบ่ต้องไปปลูกรวมกันคันปลูกรวมกันหลายมันบ่งาม มันต้องเอาอันใดอันหนึ่งให้มันงาม จงไว้
ดินเปรี้ยวอย่างเดียว เพราะว่าอยู่หันมันมีอยู่3ต้นบัดนี้เวลามีการมีงานจังซี่ผมสิเก็บมาซอยงานเพิ่นเด้
โอ้มื้อนี้ เอาไว้จั่งใดล่ะปลาว่าหั้น
เอาไว้อยู่นั่นเด้
ว่ามันเต้นลงบะบึงแล้วติ เออ เอาจั่งว่ากัน
มึง
เอา
แม่พยาบาลบ่
แม่ผู้ใหญ่บ้านเนาะจั่งว่ากัน <chuckles> เออ มื้อนี้แม่สิไปทะลุ สิไปทะลุ
พาลูกไส
จะไปทะลุคาโรดโคราช ไปทะลุโคราชเอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ยามมื้อเช้ามีสิ่งดีๆเข้ามาแขกหลอดจักว่าได้หยังดอกได้หยังมาให้แม่บุมาอ้างแม่พะนะเอื้อนแม่แต่เช้าๆพุ่นแม่ เอาคลิปหน้าจังเบิ่งกันใหม่ว่าคุณนายแม่วันนี้จะเดินทางไปไหนมาไหน อยู่รอดปลอดภัยให้ลูกหลานเดินทางอยู่รอดปลอดภัยเด้อปู่ย่าเด้อ
เดี๋ยวพอแอบแปรอยู่นี่เด้อ
สาธุ ฮะ ฮะ
ตายมันโคตร
โอเคโอเคโอเค